ถวายความเคารพพระเถรานุเถระและก็เจริญพรญาติโยมที่กำลังรับชมรายการ ก็ขอ ต้อนรับเข้าสู่รายการในช่วงเบรกหลัง ซึ่งวันนี้เรากำลังสนทนากับคณะพระอาจารย์ ในเรื่องของการศึกษา แนวพุทธนะซึ่งเรากำลัง สนทนาในเรื่องของความเป็นมาเป็นไป ของการศึกษาความหมายของการศึกษา ซึ่งก็ได้ความรู้พอสมควรสำหรับญาติโยมที่กำลังรับชมรายการ หรือกำลัง เปิดสถานีดูก็จะสังเกตว่าเรากำลังคุยกันในเรื่องของการศึกษา ซึ่งแต่เป็นการศึกษาเชิงพุทธในทัศนะของพุทธศาสนามองในเรื่องของการศึกษายังไงวันนี้เราก็ได้นิมนต์พระอาจารย์ทั้งสองรูปนะมาแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะพระอาจารย์สองรูปนั้นท่านก็มีประสบการณ์โดยตรงในเรื่องของการมาให้การศึกษา หรือแม้กระทั่งท่านได้ผ่านการศึกษาก็จะได้แลกเปลี่ยนกันนะตรงนี้ แล้วก็กลับมาสนทนากันอีกครั้งหนึ่งครับพระอาจารย์ครับ เมื่อกี้เราก็ได้สนทนากันบางส่วนแล้วในเรื่องของความหมายของการศึกษาในเรื่องของระบบการศึกษา ซึ่งในอดีตเราได้คุยกันถึงในอดีต หรือแม้กระทั่งบางส่วนในปัจจุบัน พระอาจารย์มองการศึกษาในอนาคต ถ้าเราจะมองในมองการศึกษาในอนาคตนี่ควรจะเป็นไปยังไงบ้างครับพระอาจารย์ ถ้าในทัศนะของพระอาจารย์ครับ
ก็ ถือต้องเป็นการศึกษาที่ต้องเติมเต็มทั้งสองด้านครับ
ครับผม
ทางด้าน ภายนอก
ครับ
ด้านกายภาพเนี่ย
ครับ
คือด้านมีความรู้วิชาการสมัยใหม่อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ต้องต้องเรียนรู้ให้มากเพื่อให้ก้าวทันสังคม
อ๋อ ครับ ครับ
อีกด้านหนึ่งเราก็ทิ้งไม่ได้คือด้านจิตใจ
ครับ ครับผม
ซึ่งศาสนาพุทธเหล่านี้ยอมรับว่า ในชีวิตมนุษย์เนี่ยมันมีสองส่วน
ครับผม
คือรูปกับนาม
ครับ
ครับ นั้นถ้าหากว่าการศึกษาของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาทั้งสองด้าน
ครับผม
ไปด้วยกันได้ มันโลกในอนาคตจะเป็นโลกที่น่าอยู่มาก
ครับผม
ครับ
นั่นหมายความว่าพระอาจารย์บอกว่า พุทธศาสนาไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องของการศึกษาทั่วไป การศึกษาแต่ว่า
ใช่ไม่ได้ปฏิเสธครับทุกอย่างครับ
ควรที่จะมีมิติทางด้านจิตวิญญาณ
ใช่
มาเสริมมาเติมเต็ม
มา มาเติมเต็ม
ให้ด้วย มิฉะนั้นก็จะเป็นการศึกษาที่ที่พิการ การศึกษาที่ด้วนเหมือนหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าการศึกษาเหมือนหมาหางด้วน
พิการครับ ใช่หางด้วนครับ ใช่ครับใช่
อ๋อครับผม พระอาจารย์วินัย
ครับ
ในทัศนะของพระอาจารย์ พระอาจารย์มองในเรื่องของการศึกษาอนาคตนี่ควรจะเป็นไปยังไงบ้างครับ
การศึกษาในอนาคต ก็สมควรที่จะให้เรา ให้คือการศึกษาอะไรก็ตามในปัจจุบันนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ อ๋อ ต้องเปลี่ยนแปลง
ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าตายไปแล้วการศึกษาตรงนั้น
ครับผม อ่านั่นหมายความว่าพระอาจารย์จะบอกว่าถ้างั้นบาลีนักธรรมก็ควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย
ไม่ใช่ว่าอ่าไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมด
เปลี่ยน รูปแบบ ครับครับ
แต่ว่าขอให้เปลี่ยนแปลงในบางส่วนที่จะต้องเสริมให้มันมากขึ้น
ครับ
เช่นเพิ่มสิ่งที่มันเป็นอ่าพระไตรปิฎกเข้ามาส่วนต่างๆเข้ามาอย่างนี้
ครับ ครับ
คือต้องให้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะเรายืนอยู่บนหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของหลักของอนิจจัง
ครับ ครับ
หลักของความเปลี่ยนแปลงอยู่อยู่เป็นประจำ
ครับ ครับ
แล้วการศึกษาของเราเนี่ยเราต้องรองรับกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งในอนาคต
ครับ
หยุดนิ่งไม่ได้ เพราะเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ต้องรองรับให้ได้
ครับ
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
นั่นหมายความว่าพระอาจารย์บอกว่าอ่าหลักธรรม เนื้อหาสาระของธรรมะ ก็ยังคงอยู่แต่ว่ารูปแบบบางอย่าง
คงอยู่ รูปแบบบางอย่างต้อ่ง
อา ต้องต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
ต้องเปลี่ยนแปลง